วันนี้ถนนหนทางก็ประมาณนี้ทุกคนไม่ถึงกับติดมากมาย แต่ก็โอเคอยู่เนาะ มีบางช่วงที่รถติดนิดนึง แต่พอใกล้จะเข้า พอผ่านพนมสารคามแล้วก็ว่าง รถโล่งเลย แต่ขากลับวันที่สิบสองขากลับ คงจะแน่น เพราะว่าคนกลับบ้านเยอะ บ้านเพื่อนๆฝนตกหรือเปล่า Look like not rain over here.
Uh, hard to tell really, it dries up awful quick, doesn't it?
Could be dry เนี่ย
But, uh,
พาลุงออกจากบ้านสายเพราะว่าฝนทางบ้านทางสระแก้วตก เราก็เลยปลูกต้นไม้ก่อนออกมา ส่วนลุงจะมาดูเครื่องบินเราก็เลยบอกว่า คงจะดูไม่ได้หรอกเพราะฝนมันตก เราก็หาเรื่องที่จะออกมาช้านิดนึง เพื่อจะได้ปลูกต้นไม้ให้สำเร็จค่ะทุกคนถ้า ถ้าลุงลุงแกอยากจะดูเครื่องบินก็คงจะพักที่โรงแรมตรงนี้ แต่ถ้าฝนตกก็จะไปพักกับหลานที่ชลบุรี แล้วค่อย ค่อยดูสถานการณ์ไปก่อนถ้าถ่ายรูปไม่ได้ก็ ไปถ่ายรูปเครื่องเครื่องบินไม่ได้ก็คงจะไปพักกับหลานไปนั่งคุยกัน ไปหาอะไรกินกัน แซ่บๆ หาก๋วยเตี๋ยวกิน กินวันไหนก็อร่อยทุกทีมางวดนี้กินก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้น กินเยอะมาก ส้มตำยังไม่ได้สักครกเลย ยังไม่ได้กินส้มตำเลยทุกคน จะกลับแล้ว Nearly go home and not have papaya salad yet.
No, <laughs> oh, I can't believe.
Oh my goodness me. อืม
I really can't believe that. Your Somtam seems to have taken a very much a back seat.
Because scare with with hurt my teeth or thing like that, you know. And now I didn't hurt now.
Mm.
I should have. I should today the day for me.
Today for Somtam.
<laughs> Yeah. I even buy papaya salad in the fridge, you know.
Yeah, I was going to say you bought one at some point, didn't you, in a packet?
อื
But
ม
yeah, I don't remember you eating it.
มะละกอก็ถูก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 